มา ห้องห้องนะน้องหมาเรามาดูกันดิติงมีอะไรเราทำมั่ง ทำไมเสียงไม่เหมือนหมาเลยวะดิติง ช่วยพูดภาษาคนทีเถอะห้องห้อง เป็นแผงขายอาหารแล้วก็อยู่ทางนู้น ห้องบรู เห็นได้ชัดว่าคุณเลือกเป้าหมายที่ควรจะพูดว่าเหมียวเหมียวเหมียวด้วยผิดไป หาคนที่ฟังรู้เรื่องมาดีกว่า หรือไม่ก็อย่าไปสนใจเลย พอพูดถึงคนที่ฟังเสียงเห่าโฮ่ของดิติงรู้เรื่องแล้วคุณก็นึกถึงใครคนนึงขึ้นมามัส สาวสวยที่มีผมสีชมพู นึกไม่ออกเลยว่าเป็นใคร พลังจิตที่สื่อสารกันระหว่างสาวสวย กับเจ้าหมาน้อยสุดน่ารัก นั่นมันคำพูดของ มัสนะโบรุ ไปเถอะฉันจะพาแกไปหามัส มา quest เริ่มละ อ่าทดสอบตามหาอะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าอยู่ไหนวะ อ๋อแล้วจะหามัดยังไงอ่ะ อ๋อแต่เดี๋ยวต้องไปรับ quest ก่อนต้องไปรับ quest ก่อนอ่ะขึ้นมาละ เริ่มติดตามมา แต่ขอดูอย่างอื่นก่อน โอเคหัวแมวทราย ทั้งสตรีมมิ่งและ recording ทำงานดีอยู่ โอเคไปกัน มามา อ่ะ เซโร่ไม่ได้เหรอ มัดช่วยแปลให้ทีสิ
今季一番のおすすめは。
บ้าฉันมาทำไมเซโร่ถึงเป็นฝ่ายที่ดีติงเรียกหากันละเนี่ย
何？どうしたの？
ไม่ใช่ว่า สาวน้อยน่ารักอย่างฉันควรได้รับความเชื่อถือ จากน้องหมาน้อย
って、えー、なんであんた宛てに
น้องหมาน้อย
隊長ちゃんが話しかけてるの？
แมวมากกว่าน้องหมาน้องแมวมากกว่าหรือไงกัน
うちみたいな美少女の方が犬や猫に信頼されやすいものでしょ？
ความรู้สึกถูกเปรียบเทียบ ที่ผุดขึ้นมากระทันหันนี่มัน นี่แปลว่าเธอ ถึงฟังภาษามันรู้เรื่องใช่ไหม ที่แท้เธอก็ไม่เคยเห็นฉันเป็น สาวน้อยน่ารักเลยสินะ แง่สิระหว่างของน่ารักน่ะ มีพลังจิตที่สื่อสารกันได้ไงล่ะ
もちろん、可愛いものは通じ合うのが定めだもん。
ฉันเจอกับเจ้าตัวน้อยครั้งแรกตอนออกตามหาคาฟก้า
カフカを追う時に
ตอนนั้นฉันรู้สึกได้ทันทีว่าพวกเราเชื่อมต่อกันโดยโชคชะตาที่น่าประหลาด
初めてこの子を見た瞬間、不思議なつながりを感じたんだ。鳴き声を聞けば
แต่เขาเห่าเรียกไม่กี่คำฉันก็รู้แล้วว่าเขาต้องการบอกอะไร
言ってることがなんとなくわかるの。
今季一番のおすすめはリンエンシュンです。
โอเค อ่า เดี๋ยว เป็นไรวะ ทำไมมัน
例えばこれ。
ไม่มี
ワンワン
อ่าหรือกับประโยคนี้
ワンワン。
<coughs> มันไม่ถึงสวัสดีเซโร่ที่เคารพ ฉันพบของแปลกๆชิ้นหนึ่งตรงท่าเรือ คาร์ดฟอร์ด บางทีคุณอาจจะอยากไปดู
これの意味は、
เธอแปลประโยคยาวๆ
ハロー、
นั่น
龍雲渡しの埠頭で変なものを見つけたんだ。
ออกมาได้ยังไงกัน เธอคงไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันกับดีติงหรอกใช่ไหม
興味があったら一緒に来てだよ。
นั่นมันด่ากันทางอ้อมชัดๆ เขารู้ว่าเราแอบด่า อ่า เดี๋ยวแป๊บนะ ผมขอปิดโหมด
ちょっと
ประหยัดแบตก่อน
遠回しにうちの悪口を言ったよね。
โอเค จะอะไรก็ช่างเถอะ แค่ฉันฟังดีติงพูดรู้เรื่องก็พอ แล้วเจ้าดีติงเจออะไรที่ท่าเรือกันแน่ เซโร่พวกเราไปดูกันไหม
とにかく
มา
うちには隊長ちゃんの言葉がわかるの。でも隊長ちゃんは埠頭で何を発見したんだろう。一緒に行こっか。
今季一番のおすすめはリンエンシュンです。
แล้วเจ้าดีติง อ่ะ โอเค ไป ไปที่ท่าเรือกัน ท่าเรือที่เข้ามาตอนแรกเลยนี่หว่า แต่แอบไกลอยู่นะเนี่ย มา teleport อ่ะ ทำไมกดไม่ไป อ๋อ กดผิด กดตัว คิว ไปเจ้าดิติงบอกว่าพวกเรา อ่า พวกเขาได้รับคำสั่งให้แกะรอยเบาะแสต่างๆในเซียนซู ถ้าเจอของแปลกเมื่อไหร่ก็จะกลับมารายงานทันที
隊長ちゃんは自分たちはこれまで泉州のあちこちで手がかりを収集して
แล้วเขาอยากจะพาพวกเราไปดูอะไรน่ะ
何かあればすぐ報告してきたって言ってるよ。つまりその途中で何かを発見したってわけだよね。
ไปดูสิ โอ้ ไหนตรวจสอบสิ เป็นเหมือนกำไลเหรอ กระดุมหยกชิ้นหนึ่งถูกวางอยู่บนพื้น ประกายแสงว่าผ่านลวดลายสีเขียวอ่อนๆก็ปรากฏร่างของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ฉันคือหยานจิ้งทหารคุ้มกันประจำตัวของท่านนายพลจิงหยุน เรื่องมันฉุกละหุกน่ะ ฉันกำลังตามจับคนร้ายหลบหนีอยู่
こちらは元凶将軍様の護衛だ。
เลยต้องทิ้งกระดุมหยกสะกดรอยไว้เป็นการบันทึกเส้นทาง
現在逃走中の重罪人を追っている。
เพื่อให้คนอื่น ติดตามมาได้
緊急事態のため
ถ้ามีใครเจอมันกรุณาช่วยนำไปส่งที่
連絡が途切れないよう、この免責ボタンを残して行き先を 記録する。
Set of Device เพื่อให้กองอัศวินคราวไนท์มาสนับสนุนได้ทัน
これを見つけた
มันเป็นอุปกรณ์บันทึกข้อมูลที่เจ้าดิติงคงได้รับสัญญาณจากมันโดยได้พาพวกเรามาดู กันที่นี่ทหารคุ้มกันประจำตัวของท่านนายพลออกโรงด้วยตัวเองเชียว
記録用の装置っぽいね。
ปล่อยให้เด็กไปทำ
きっと隊長ちゃんは
อ่าไปตามจับคนร้ายเนี่ยนะ
これのシグナルを検出してうちらを連れてきたんだと思う。
คนเราตัดสิน กันที่ภายนอกไม่ได้ อายุแค่นี้ก็เป็นทหารคุ้มกันประจำตัวนายพลได้แล้ว เขาต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆ
人は見かけによらぬものでしょ。こんなに幼いのに将軍の護衛になってるんだから、
อย่างพวกเราเองก็ขึ้นรถไฟ มาเริ่มการเดินทางบุกเบิกตั้งแต่อายุยังน้อยไม่ใช่เหรอ
きっとすごいところがあるんだよ。
ก็จริงนะขนาด
うちらだって若いのに人と一緒に開拓の旅をしてるじゃん。
สุนัขในเซียนซู ยัง ส่งมอบภารกิจได้เลย อย่างพวกเราคงไม่เรียกอายุน้อยแล้วมั้ง ช่วงสำคัญแบบนี้คนร้ายที่ทำให้ทหารคุ้มกันประจำตัวของท่านนายพล ตามล่าไม่รามือได้ ก็คงมีแต่นักล่าเซรอนแล้ว
こんな時に
ไม่รู้ว่าปฏิบัติการตามล่าของหนุ่มน้อยคนนี้จะราบรื่นหรือเปล่า
将軍の護衛が動くような重罪人といったら性格ハンターしかいないでしょ。
มาเริ่มอ่านบันทึกปฏิบัติการ
彼の創作活動はうまくいってるのかな。
อ่า เป็นน้ำแข็งลม อ่า อีกอันหนึ่งผมเอาเป็น ไฟน่าจะได้ปะ น้ำแข็งลมไฟแล้วกันเนาะ อ่า นี่ไง นี่ มา แล้วก็นี่ เพิ่งทะลุ เอ อาร์ หกสิบ มาเนาะ ในบันทึกการตรวจสอบเรื่องเบส เบาะแสดันมาขาดตอน อยู่ตรงสกา สตาร์สกิปเฮเว่นพอดี
ジンに関する捜索記録によれば、
ต้องไปถามกับพวกคาวไนท์ที่อยู่ทาง
手がかりは精査会で途切れている。
นู้น ทางนั้นดูสักหน่อย
あっちの雲騎軍に話を聞いてみよう。
ขอรบกวนหน่อยนะกัปตัน เจ้าหนุ่มเวลาแบบนี้ทำไมไม่อยู่ที่ Set of Device ล่ะ ดันมาพะวนเรื่องปฏิบัติการทางแนวหน้าของพวกเราซะงั้น
少しいいかな、隊長。
ท่านนายพลมีเรื่องที่ต้องกังวลมากพอแล้ว
元凶君、どうした？
ทหารคุ้มกันอย่างฉัน
新作府から出てくるなんて。
สมควรจะมาช่วยท่าน
俺たち第一線の行動に興味があるのか？
แบ่งเบาภาระ
将軍様は心配事が多すぎるからね。護衛の身でここに来たのも当然、
เบื้องต้นยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยใช่ไหม
その憂いを分け持つためだよ。
อือหือ หลังเบสหนีพ้นจากการคุ้ม
まだ何の収穫もないんだよね。
ขังที่ อ่า อะไรอะ เช็คลิงพอยซัน เขาก็หายตัวเหมือนระเหยไปเฉยๆ
あのジンは優秀獄で禁錮されていたが、
บางทีเขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่เซนชูโหลฟูแล้วก็ได้
脱出後は跡も残さず消えた。
หรือไม่เบสก็ไม่ได้คิดหนีตั้งแต่แรกแล้ว
今頃はもうラフを離れているんじゃないか。
โหลฟูถูกดาวเคราะห์อะไรเข้าแทรกกันนะ ถึงได้เจอแต่พวกภูตผีปีศาจออกมาอาละวาด
跡も残さず。もしかしたら
ฉันมาเพื่อช่วย
もともと。
นายพลปราบปีศาจ
しかし、よくもあれこれと物騒な連中ばかりがラフに集まってきたものだ。
นายเหรอ แต่ฉันไม่เห็นจะได้รับคำสั่งอะไรจากท่านนายพลจริงอยู่เลย นี่คือปฏิบัติการลับ
<laughs> 大丈夫だよ。
เฮาแหละดูออกดูแหละดูออก
将軍様の命に。
なんだ
แล้วว่าเฮาอยู่อะ
そんな命令は聞いていないが。
แล้วต้องให้ส่งคนไปเพิ่มเพื่อคอยช่วยเหลือท่าน
あ、こ、
ทหารคุ้มกันด้วยไหม
これは隠密行動なんだ。
ขอบคุณสำหรับความหวังดีแต่ ความหมายของปฏิบัติการลับคือยิ่งมีคนรู้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดี
なら人手を割いてやろうか。
การทำตัวเอิกเกริก
隊長の行為には感謝するよ。
มีแต่จะแหวกหญ้าให้งูตื่นนักล่าที่ดี
だけど秘密はね、
มักจะออกปฏิบัติการตามลำพัง
知ってる人が少なければ少な、野望ついて蛇を出すような真似はしたくない。いい狩人は
ส่งคนไปเพิ่มกำลังดูถูกใครอยู่
単独行動を好むものさ。
ตอนนี้ก็แค่อายุน้อยคอยดูเถอะอีกสักพัก
人手を割くって
ตรวจสอบเบาะแส ที่
舐めてるね。
ฟูดฟอร์ด
僕がもうちょっと大人だったら。
เอ้ยมีอะไรด้วย มีนก อ่านี่ก่อน สถิติตามสคริปต์สูญหายในท่าเรือฝั่งตะวันออก ท่าเรือ อืม รุ่นสะสมรูปมาตรฐานสองขายหายยี่สิบสี่ลำเหรอ เรือสินค้าขนาดใหญ่ของกลุ่มการค้าจำนวนหนึ่งลำ ปัจจุบันระบุตำแหน่งได้แล้ว เรือต่อสู้คุ้มกันของกลุ่มการค้าจำนวนสองลำ เรือขนส่งทางการค้าขององค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวจำนวนหนึ่งลำ ทำไมเรือมันหายเยอะจังวะ ส่งรายงานความเสียหายเกี่ยวกับเรือรบของกองทัพคุสไนท์กองอัศวินคราวไนท์ ที่เกี่ยวข้องไปแล้ว เพราะข้อกำหนดเกี่ยวกับปรากฏกฎการรักษาความลับจึงไม่สามารถตรวจสอบได้ชั่วคราว โปรดยื่นเรื่องตรวจสอบไปยังคลังเอกสารของ Press of Astum และรอการตอบกลับอย่างใจเย็น จะตอบกลับภายในสามวันทำการ Skyfaring Commission เละไม่เป็นท่า เรือที่หายไปก็ไม่รู้จะตามคืนมาได้หรือเปล่า
天白市も大変なことになってる。
มา ต่อไปก็เจ้า
紛失した星槎を取り戻せるかな。
นกนี่ อีเนี่ย ถ้านกสมองกลใช้งานได้ตามปกติ ก็คงหาภาพบางส่วนได้ แต่ตอนนี้คงทำไม่ได้แล้วล่ะ มาอันต่อไปอันต่อไป
機構帳がまだ動作していれば
อ่ะมีจดหมายอีกแล้ว
映像記録を確認できたのに、
บันทึกการลาดตระเวนของหน่วย
今はもう無理か。
พิทักษ์แสงหน่วยลาดตระเวนแห่งคราวไนท์บันทึกก่อนหน้าละไว้ฝั่งตะวันออกของคัสอ่าคัสฟอร์ดท่าเรือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรวจสอบเอกสารอุบัติเหตุเสร็จสิ้นแล้วนกสมองกล
มันเลยกลับมาไหมนะ
ที่ขัดข้องมีทั้งหมดสามสิบสองตัว
ที่บอกเลย
ไม่มีเจ้าหน้าที่ตกค้างวอดประทับบันทึกอืมชางทรูฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกของคาร์ฟอร์ดท่าเรือหมายเลขสามได้รับแจ้งจากกลุ่มผู้อพยพพบเห็นผู้ต้องสงสัยถ้าทำลับๆล่อๆอยู่ในท่าเรือเซียนชูจึงออกคำสั่งให้สามคนในหน่วยมุ่งหน้าไปตรวจตาแล้วตาประทับสมาชิกสามคนที่ส่งไปขาดการติดต่อตอนนี้ยังไม่กลับมาฉันตัดสินใจรวบรวมคนเพื่อบุงมุ่งหน้าไปอีกครั้งฉันมาถึงบริเวณที่พวกยีขาดการติดต่อแล้วจากนั้นก็เห็นต้นไม้แปลกๆเข้าไม่สามารถแปลความเสียงได้ยีและทุกคนโดนตรึงไว้บนกิ่งของเจ้าสิ่งนั้นไม่สามารถแปลความเสียงได้เจ้าสิ่งนี้คนคนนั้นมีที่ร่างกายเต็มไปด้วยฉันอ่านตาของเขาแล้วเขาเป็นคนของหน่วย
ลมพอดี
ครุนาชาทำไมเขาถึงกลายเป็นแบบนั้นเห็นเห็นอยู่ว่าฉันโค่นเขาไปแล้วนี่นาเขายังยืนขึ้นมาได้อีกฉันต้องเอาเรื่องนี้ไปรายงาน Set of Device โดยด่วนทำไมจากฝ่ายโลจิสติกรับสินบนสินะ
ไม่ได้ไง รอรอ
วัดข้อมูลเสียหายเยอะเกินพี่ระดมการปิดล้อมหนาแน่นขนาดนี้ก็ยังไม่เจอเบาะแสของคนร้ายเกรงว่าเวลานี้เขาคงยังไม่คิดจะออกจากโหลปูหรอก
こんなに厳重な包囲網でも犯人の痕跡を見つけられないなんて。ずっと動いていないとしか思えない。
สตาร์สคริปเข้าออกไม่ได้แล้วคนร้ายหนีไปไหนไม่รอดหรอก
しばらくラフを離れるつもりはないんだろうな。
แต่ถ้าเขาหนีเข้าไปในเขตพื้นที่ของ
精査の出入りは止まってる。
เซียนซู พื้นที่กว้างขวางขนาดนี้คงยากจะหาตัวเจอจริงด้วยการที่คนร้ายจะข้ามผ่านแดนสวรรค์ไปได้
犯人は逃げ出せないだろう。もし泉州内を逃げ回ってるとしたら、
ต้องอาศัยสตาร์สคริป
この広さじゃ
ถ้าเริ่มค้นหาจากสตาร์สคริปที่ถูกปล้นไป
捕まえるのは難しそうだ。そうだ。
อาจจะพอมีเบาะแสอะไรบ้างก็ได้
各道典を行き来するには精査が必要なはず。
ดูเหมือนต้อง วกกลับไปที่ท่าเรืออีกรอบแล้ว
奴に盗まれた精査が
มา
糸口になるかもしれない。
一度埠頭に行ってみよう。
เสียงน้องเหมือนผู้หญิงเลยนะ ดูเหมือนผลกระทบจากเซรอนชั่วร้ายจะรุนแรงขึ้นทุกที โอเคไม่มีแล้วแล้วใช่ไหม อีเนี่ย
性格の影響がどんどん広がっている。
ไหนดูสิ อ๋อ
やっ。
อีเนี่ย อืมปาดเลย
剣、飛燕のごとし。
食材の時だ。
ไอ้ยา ก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
誰かな？
ทำไมบอกว่าผมว่าผมอัพ critical มาสูงอยู่นะ
地上よ来たれ。
天使を授けん。
余計な。よっ。
อีเนี่ย ใช้ย้ำๆท่าเดิม
まだ足りない。
critical base ผมหกสิบกว่าเลยนะ
宝剣たち行け。剣よ、我に従え。
お別れの時だ。
แต่ไอ้พวก
誘ってないけど。
ของอย่างอื่นไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่ มา
邪魔だ。
แกล้งตายเหรอ ลูกไม้หลอกเด็กน่ะ หลอกจักรจี้ศพที่นอนราบอยู่บนพื้นเริ่มกระตุกกระดิกตัวขึ้นมาดวงตาว่างเปล่าฉายแววของความขุ่นเคือง
死んだふり？子供騙しだね。
แล้วแม่งไปจักรจี้ โอเคตีปกติเป็นแบบนี้ใช่ไหม มาแล้วก็จิ้มเข้าไปด้วย ถ้าตีตอนที่ไม่ทันละมันล็อกเป้า
厄介を避けん。
助けても何も出ないわよ。
ไปแล้วถ้าตีตาย อันนี้ก็จะได้รับ damage แน่ๆละ
亡者再臨。
มา
うん、怖くないよ。
โอเคบึ้มไป
誰かな？
剣に憐憫は不要。生はなしだ。よっ。
受け止めきれるかな。剣、飛燕のごとし。
ชับ ขึ้นไปทางซ้าย มา เอาทางไหนต่อดี ทำไมเยอะจังอ่ะ นี่คือ พวก มอรัสตัก รอยแผลนี่มันไม่ใช่ฝีมือของกองอัศวินคราวไนท์ เหยื่อทิ้งร่องรอยเอาไว้แบบนี้
これは？
ก็หวานหมูนะสิ
この傷跡は雲騎軍が残したものじゃない。
มาเถอะดีติงช่วยตามหาเจ้าของกลิ่นนี้ที
獲物が跡を残したのであれば簡単だ。
เอ๊ได้ดีติง ดีติง อ่าดีติงดีติงและดีติง
さあおいで、隊長。気配をたどって
มีลายดำ
後を追うんだ。
เขาสั่งแล้ว ทำไมมีชาวบ้านถูกล้อมไว้ด้วยล่ะ พวกคราวไนท์ ที่นี่ไม่ได้เรื่องเอาซะเลย นี่ไม่ต้องกลัวนะฉันจะช่วยเธอ
一般人が化け物に囲まれてる？ここの雲騎軍はちゃんと働いてないね。
ออกมาเดี๋ยวนี้แหละ
怖がらなくても大丈夫だよ。
มา
今すぐ助けるから。
เป็น damage เดี่ยวอะเนี่ย โอ้เสียดายเป็น
宝剣たちに行け。
damage เดี่ยว
剣よ我に従え。
คิดถูกแล้วที่ไม่เปิดอ่ะนะ คิดถูก
万剣天雷。
คิดถูกแล้วที่ไม่เคยได้มาจากตู้อันนั้นน่ะ
邪魔だ。地上よ来たれ。
อยากได้เซเล่
剣
มา
飛
ปาดเข้าไป
燕のごとし。
ถึกจังละเฮ้ย
誰かな？
มา
邪魔だ。
อีเนี่ย
よっ。
เดี๋ยวให้เบสดูดเลือดก่อนทีนึง อีเนี่ย
ふん。
ประหยัดแต้ม skill ก่อนแปลกจังพวกมันลบลงตั้งแต่เมื่อไหร่
誘ってな、それ。
避難早々。
กัน ขอบคุณที่มาช่วยนะพ่อหนุ่ม ผมแค่ทำตามหน้าที่ทำไมตรงท้องนางสลับสีไปเรื่อยๆวะ
変だな。こいつらはいつの間に。
ถ้าเรือของโหลฟูถูกปิดไปแล้วทำไมคุณยังมา
すまないな、小僧。
อยู่ที่นี่คนเดียวอีกล่ะ
あ、いや、
ฉันเดินทางมากับเรือสินค้าลำหนึ่งเผอิญพัก
やるべきことをやったまでだよ。ラフの港は全部封鎖されているのに、
นี้มักจะเห็นภาพของเพื่อนเก่าๆในอดีต
どうして一人でこんなところに？
แวบเข้ามาในหัวอยู่เรื่อยๆเลยจะแวะ
我はある商船に乗ってここに来た。
มาเยี่ยมพวกเขาสักหน่อยเพื่อรื้อฟื้นความหลังกันน่ะ
最近は旧友たちの姿が
ใครจะไปรู้ว่าโบฟูจะตกอยู่ในสถานการณ์
ずっと頭に浮かんでいてな。
อันตรายแบบนี้ล่ะ คุณมาได้ไม่ถูก
会って昔話でもしようかと思ったんだが、
เวลาเท่าไหร่ เหตุ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นในเซียนซูแต่อีกไม่นานท่านนายพลจะต้องจัดการ
ラフがこんなに険しい場所になっていた。
時期が悪かったね。
ได้แน่ มาเถอะคุณไม่ควรอยู่ที่นี่ต่อพวกเราไปที่ค่ายของ
泉州でちょっとした事件が起きたんだ。まあ
คราวไนท์
将軍様がすぐ解決してくれるだろうけど。
แถวนี้ก่อนดีกว่า จริงสิ
行こう。
คุณเห็นชายชุดดำ
一人でこんな場所をうろつくのは危険だよ。
ที่มีผมยาวๆบ้างหรือเปล่า
僕が雲騎軍の屯所まで案内してあげる。
คุณมองไม่เห็นเหรอขอโทษด้วยผมนึกว่า
あ、そうそう。
แต่ปกติเรื่องนี้ถ้า
黒い服を着た長髪の男を見な。
ตาบอดอะของเผ่าเนี่ยจะแปลว่าตาบอดตั้งแต่เกิด
ああ、見えないのか。
แล้วก็รักษาไม่ได้ด้วย
あ、ごめん。僕はてっきり。
ผมชื่อจิงหยุน อ่ะหยางจิง <laughs> จิงหยุนใครวะ เป็นทหารประจำการอยู่ในกองอัศวินคราวไนท์
僕は元凶。
แล้วคุณพี่สาวชื่ออะไรโอ้โหเรียกพี่สาวก่อนเลยไอ้เหี้ยนี่
れっきとした雲騎軍の一員だよ。お姉さんの名前は？
แหมทำงานดีมาก หยางจิง ฉันชื่อ จิง หลูเหรอ อะไรฟังไม่รู้เรื่อง
渓流。
เออพี่ จริงหรูผมจะช่วยนำทางให้นะ
へえ。じゃあ渓流
เราอาจต้องเดินอ้อมกันหน่อยแต่รับประกัน
お姉さん、僕についてきて。
ว่า ไปถึงที่กองอัศวินคราวไนท์อย่างปลอดภัยแน่นอน
ちょっと回り道をするかもしれないけど、安全に屯所まで送ると約束するよ。
อ้าว อาเจอาเจละอาเจอาเจใหม่ เออ ได้เวลาเก็บตังค์อีกแล้ว